สุกแล้วครับพี่น้อง นี่ อ่ะสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้ทุกคนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับหม้อเดือดๆ <laughs> อ่ะนี่ครับพี่น้องรู้จักบ่ ผักอย่างครับพี่น้อง นี่ครับผักกูดนะครับผักขี้หูดนะครับผม ผักขี้หูดนะครับหรือ แถวบ้านก็จะเรียกว่าบางทีก็ผักพฤกษ์นะครับพี่น้องนี่ไปตลาดมาครับอยากกินแกง ครับผม อยากกินแกงผักพฤกษ์ครับผมพี่น้อง คิดถึงอีพ่ออีแม่ครับ น้ำเดือดแล้ว เติมใส่เคียงครับ เครื่องแกงนะครับพี่น้อง นี่ ตามเรียบร้อยแล้วครับ มี หอมหัวแดงนะครับผมพริกแห้งพริกสดนะครับผมแล้วก็ตะไคร้นะครับ ตำเข้านำกันนะครับผม น้ำเดือดแล้วครับใส่เครื่องแกงลงไป ออกจากจัดจ้านด้วยนะครับพี่น้อง นี่ วันนี้บรรยากาศหลังบ้านครับ เฮ็ดกินเองง่ายๆ เพื่อความแซ่บนัว นี่นะครับ น้ำปลาร้าครับผม หนึ่งทัพพี ครับนิดหน่อยครับผมนี่ โอ้ยหอม โอ้ไก่ห้องดีเลยเว้ย อ่ะ ปกติอาจจะใช้เนื้อบดหมูบดนะครับผมอันนี้ ตัดเป็นตอนครับผมเนื้อ เอเนื้อหมูครับผม ของแซ่บนะครับนี่ อ่ะน้ำเดือดเราใส่หมูรสครับพี่น้องใส่ลงไป อืม พอดีแท้ไก่เนี่ยเนอะ ลาบติดเชื้อรา เดือดแล้วนะครับนี่เลยครับใส่ลงไปใบมะกรูด เพิ่มความหอมครับ ผงชูรสครับพี่น้องใส่ไป ใส่ไปใส่หลายครับใส่หลายใส่หลาย น้ำปลาใส่ไปรส รอให้หมูมันเปื่อยอีกหน่อยนะครับเนาะ โอ้เดือดดีจังเลยครับพี่น้อง สิบแบบ อืม ขาดน้ำปลาหน่อยนึงครับพี่น้องแซ่บแล้ว นี่ครับผม ผักพฤกษ์ครับผมคือผักขี้หูดนะครับผมใส่ลงไปโลด กำละสิบบาทครับตลาด <laughs> สิบบาทก็แซ่บได้เนาะพี่น้องนี่ นี่ รอให้มันสุกครับพี่น้อง อืม หอมแล้วครับพี่น้องนี่ สุกบ้างเนี่ยชิมกันเด้อ หอม อืม สิผักพฤกษ์กันเด้อผักขี้หูดเนี่ย อืม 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 อืมโอเค สุกแล้วครับพี่น้อง นี่ โอเค ปิดแก๊ส เอาบัดนี้ตักใส่ถ้วยครับพี่น้องสุกแล้ว อุ้ย ว้าเต็มไป อืม แซ่บแซ่บ วันนี้แซ่บ แซ่บครับ อุ้ย สดน้ำมันฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเต็มถ้วย เบิดแล้ว หนึ่งถ้วยพอดี นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม